สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกเช่นเคย Natalie ค่ะ วันนี้มาโชว์เพื่อนๆ อะไรรู้ไหม เครื่องชงกาแฟที่บ้าน Natalie นะ ว่าที่นี่ที่บ้าน Natalie เนี่ยกินกาแฟแบบไหน แล้วก็อาจจะมีเพื่อนๆหลายๆคนที่เมืองไทยมีเครื่องชงกาแฟระบบนี้นะ หรือจะเป็นระบบอะไรก็แล้วแต่ แต่วันนี้เนี่ยนะ ก็อยากจะมาแนะนำ อะไรเล็กๆน้อยๆซึ่งเพื่อนๆบางคนอาจจะคิดไม่ถึงว่า คนไหนที่ปลูกต้นไม้เหมือนนาง Natalie ชอบปลูกต้นไม้นะ ก็จะใช้กาแฟที่เรากินแล้วเนี่ยผงกาแฟนี่แหละ อันนี้คือที่เรากินแล้วเนี่ยนะวันหนึ่ง Natalie กินก้อนหนึ่งนะ ก็คือถ้วยหนึ่งเนี่ยก็คือจะทำกาแฟได้แก้วหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วทีนี้หลังจากเรากินเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาไปทำอะไรทิ้งเหรอฮะ Natalie ก็ทิ้งไปเยอะแล้ว แต่ว่าเพิ่งมาคิดได้ประมาณปี2ปีนี้นะว่า เอ๊ะผงกาแฟนี่มันดีมีประโยชน์ไม่ใช่เหรอนี่เห็นไหม อันนี้ก็แค่2วันเองสามี Natalie กินเยอะเลย วันหนึ่งอาจจะ 2-3 แก้วนะ ก็ได้ความคิดมาเป็นปีๆแล้วแหละ แล้วก็ได้ลองใช้มานานแล้วค่ะเพื่อนๆก็เลยอยากจะ มาแนะนำเพื่อนๆว่าผงกาแฟที่เรากินเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันไม่ควรจะทิ้ง มันควรจะมีค่านะ มาดูกันว่ามีค่าเอาไปทำอะไรได้บ้างนะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะเพื่อนๆนะ ก็คือ เราจะเอากว้านกาแฟออกนะ เห็นไหม ว่า มันเป็นผงดีจังเลยนี่ แล้วเราไม่ต้องไปทำอะไรเดี๋ยวนี้มันทำความสะดวกสบายให้เราแบบนี้แล้วค่ะเพื่อนๆนี่ แคะออกมาเลยนะ ที่เราต้องแคะออกมาเนี่ยก็คือ Natalie แนะนำว่าเพื่อนๆควรจะแคะออกมาอย่างนี้ แล้วก็เอาไปตากแดดสัก 2-3 แดดก่อนนะ ให้มันแห้งก่อนค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า ถ้าอย่างนี้เนี่ยบางทีเราไม่ได้แคะอย่างบ้าน Natalie ไม่ได้แคะทุกวันไง มันก็จะหมักเอาไว้ประมาณสัก 2-3 วันหรือบางทีอาจจะหลายวันเลยถ้าลืมหรือว่าเรายุ่งๆมีนู่นนี่ทำเราไม่ได้ทำเนี่ยนะเพื่อนๆบางทีข้างในเนี่ยมันเปียกแล้วมันอาจจะขึ้นเชื้อราได้ค่ะ ก็ถ้าเราแคะมาแล้วเนี่ยเราก็ควรจะเอาไปตากแดดสัก 2-3 แดดให้แห้งนะเพื่อนๆแล้วก็เราค่อยเอาไปใส่ต้นไม้ค่ะ เพราะว่าถ้ามันเป็นเชื้อราแล้วเราไปใส่ต้นไม้แล้ว ต้นไม้เราจะติดเชื้อราติดเชื้อโรคได้ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วกาแฟเนี่ยมันจะช่วย กันแมลงนะ เพี้ยอะไรต่างๆได้หมดเลย Natalie เอาใช้ โรยใต้ต้นโกสนนะ โอ้โหงามมากเลยแล้วก็อันนี้ที่ Natalie อยู่เนี่ยเป็นอยู่ที่อเมริกาค่ะ Natalie ก็จะใช้ประจำคือโรยใต้ต้นซักกะแลนค่ะนะ ซึ่ง มันดีมากๆเลย มีมดมีอะไรก็ไม่ต้องกลัวมีแมลง บ้าน Natalie ไม่เคยมีเพี้ยมากินเลย เพราะว่า Natalie พยายามทำแบบนี้แล้วโรยทุกต้นเลย ต้นไม้จะเป็นในบ้าน หรือจะเป็นนอกบ้าน จะเป็น indoor outdoor นะเพื่อนๆ ใช้ได้ทั้งหมดเลย แล้วก็แถมอยู่ในบ้านหอมดีด้วย เราไม่ได้กลิ่นเหม็นของดินที่เราปลูกต้นไม้ในบ้านไง เพราะว่าบางทีเรามีต้นไม้ในบ้านมันจะมีความชื้นใช่ไหมเพื่อนๆ ชื้นเหม็นดินที่เราปลูกอะไรเงี้ย เพราะดินที่เราซื้อมาปลูกหรืออะไรเงี้ย มันก็อาจจะมีพวกปุ๋ยคอกอะไรผสมมาด้วย มันก็อาจจะมีกลิ่นอับกลิ่นชื้น แต่พอเราใส่กาแฟลงไปโรยกาแฟเข้าไปบนข้างบนต้นไม้แล้วมันทำให้ไม่เหม็นน่ะ ในบ้านเราก็มีกลิ่นหอมกาแฟด้วยนะ แล้วก็อ๋ออีกอย่างหนึ่งถ้าเพื่อนๆไม่ได้ปลูกต้นไม้นะ เอาใส่ไว้เลยตากให้เอาทั้งอย่างนี้ก็ได้ผึ่งๆไว้เลย แล้วก็ใส่ถ้วยใส่จานอะไรไว้แล้วตั้งไว้ตามมุมของบ้านนะ โอ้โห บ้านนี่หอมกาแฟแล้วก็แถม ขจัดกลิ่นเหม็นอับเหม็นอะไรในตู้เย็นอะไรก็ใช้ได้นะ ไว้ในตู้เย็นได้ เสร็จแล้วอย่างนี้นะ เพื่อนๆก็เอาไปตากแดดค่ะ ตากแดดสัก 2-3 วันแล้วเราก็เอาไปใส่ต้นไม้กันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะ ใส่ต้นไม้ค่ะ มาเรามาใส่ต้นไม้กันนะเพื่อนๆนี่ ต้นนี้เป็นต้นบอนไซที่ Natalie เพิ่งซื้อมา10 เหรียญเอง เหมือนเขาซื้อเหมือนเขาให้ฟรีมามันมีดอกด้วยนะ ก็เลยเอามาตัดใบเลี้ยงใบไว้ใหม่นะ ก็น้องใหม่มาเลยยังไม่เคยกินกาแฟวันนี้โดบกาแฟไปเลยนี่ ใส่อย่างนี้เลยนะเพื่อนๆนี่โรยไปข้างทั่วๆข้างบนนี่เลยนี่ แล้วเดี๋ยวเรารดน้ำมันก็จะลงไปเองนะ ไม่ต้องกลัวมากกลัวน้อยเพื่อนๆรับรองไม่มีพิษมีภัยนะ เรามีมากเราก็ใส่มาก เรามีน้อยเราก็ใส่น้อยนะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่ก็อีกต้นหนึ่งซื้อมาวันนั้น2 ต้น นี่ โคนใหญ่มากเลยบอนไซ Natalie ได้มานะ มาเลยเพื่อนๆน้องใหม่นะ ให้กินกาแฟไป จะได้เจริญเติบโตไม่มีแมลงไม่มีเพี้ยนี่กรอบใส่ไปเลยค่ะเพื่อนๆนี่ ใส่ไปเลยไม่ต้องกลัว นะเดี๋ยวพาไปดูอีก2 ต้น ต้นอะไรเอ่ยเพื่อนๆนี่ มอนสเตอร่าใจแอนค่ะเพื่อนๆ2 ต้น10 บาท โอ้ย2 ต้น10 เหรียญเพื่อนๆนะ พอดีที่อเมริกาเขาก็ไม่ได้ บ้ามอนสเตอร่ากันเหมือนเมืองไทยนะ ไม่ได้โกงราคากัน Natalie ก็ไปขอตัดกิ่งเข้ามาเลย บอกเขาขายต้นใหญ่ๆเลยแค่100 กว่าเหรียญ Natalie บอกไม่เอาหรอก เอาแค่2 กิ่งพอ เอาแค่กิ่งเดียวพอ เอาไปปลูก แล้วเดี๋ยวขยายเองได้นะโรยไปเลย เขาก็เลยใจดีต่างหากซื้อกิ่งเดียวให้มา2 กิ่ง10 เหรียญอะไรจะดีปานนั้นนี่ นี่เอาใส่เลยน้องใหม่น้องใหม่มอนสเตอร่าโตเร็วๆนะโตเร็วๆไวๆใส่ไปเลย2กำมือโอ้ นะนี่จะช่วยกระตุ้นได้ต้นนี้ก็เป็นต้นคล้ายๆต้นงาช้างบ้านเราเหมือนกันนะก็เป็นไม้ดูดสารพิษเหมือนกันอันนี้ก็ต้นเป็นต้นเจแพนโรยไปเลยค่ะเพื่อนๆนี่ของเรามาเองมีเองมีกินทุกวันที่เหลือก็ให้ต้นไม้กินมันก็คุ้มค่าเหมือนกันนะพูดถึงอ่ะเราก็ใช้ประโยชน์ได้นี่แหละ เอาล่ะเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ Natalie เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องด้วยนะคะแล้วพบกันคลิปหน้า มีอะไรดีๆจะมาแนะนำเพื่อนๆใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ